โทรมาจากไหนนะฮะ
อ่ะโอเคหนูติดต่อในส่วนงานประกันติดต่อดูแลสมาชิกบัตรเครดิตวีซ่ามาสเตอร์ติดต่อเข้ามาทำการเรียนแจ้งในการปิดจบตัวด้านความคุ้มครองประกันเครดิตบิลที่มีการดูแลสัญญาผูกอัตโนมัติตั้งแต่ปีแรกที่ลูกค้าสมัครตัวบัตรเครดิตค่ะ
ครับ อ่าอย่างนี้ผมผมต้องทำยังไง
อืม ค่ะ
ผมต้องทำไงฮะเคสอย่างนี้
ก็คืออันนี้เราแต่อันนี้เราติดต่อเข้ามาเรียนแจ้งเนาะเราก็ส่งเรื่องในการปิดจบตัวด้านความคุ้มครองประกันก็คือต้องถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าสะดวกที่จะปิดจบประกันไหม หรือว่าลูกค้ายังไม่ทราบว่าตัวลูกค้ามีประกัน
ใช่ผมผมยังไม่ทราบว่าผมมีประกันและประกันเกิดขึ้นได้ยังไง
ต้องไหมคะ อ่ะถ้าถ้า ค่ะ ตัวประกันตัวนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ที่ลูกค้าสมัครบัตรเครดิตใบแรกปีแรกที่ลูกค้าถือใช้งานแล้วก็ถ้าลูกค้ายังไม่เข้าใจตัวนี้ลูกค้าสามารถอ่านในส่วนของตัวเอกสารตอนที่ลูกค้าสมัครตัวบัตรได้
บัตรเครดิตปีแรกที่ผมสมัครมันปีอะไรฮะ
ค่ะ อ่าหนูเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปิดจบประกันค่ะไม่ได้เป็นฝ่ายออกบัตรเครดิตค่ะลูกค้า
อ๋อ อ้าวอ้าวแล้วในในกรมธรรม์เขาไม่ได้บอกเหรอครับว่ามันเริ่มจากเมื่อไหร่
เขาไม่ได้แจ้งค่ะลูกค้าเพราะว่ามันเป็นตัวประกันที่ดูแลอัตโนมัติไม่ได้เป็นประกันที่สัญญาปีต่อปีที่มันจะมีการระบุว่าปีที่แล้วลูกค้าดูเมื่อวันที่เท่าไหร่ปีอะไรจ่ายเงินวันไหน
นะ อ๋อครับถ้า
อ่าอันนี้เป็นสัญญา
มีสองทางเลือกทางเลือกแรกผมอาจจะต่อแล้วหรืออาจจะยกถ้ากรณียกเลิกผมต้องทำไงฮะ
อ่ะอันนี้หนูก็ติดต่อเข้ามาแจ้งในการปิดจบหรือว่ายกเลิกหรือแจ้งให้ลูกค้าทราบเนี่ยค่ะแต่เห็นลูกค้าแบบไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยหนูก็เลย
ครับ ก็ก็ไม่ผมงงนะครับว่า
ต้องส่งเรื่องตามที่ลูกค้า ไม่
มันคืออะไรอยู่ๆก็โทรมาแล้วผมต้องทำยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะ
อ่าใช่ลูกค้าอาจจะต้องถามหนูก่อนเนาะจริงๆแล้วเพราะว่าถ้าลูกค้าแจ้งแบบนี้หนูก็ต้องส่งเรื่องตามที่ลูกค้าแจ้งว่าลูกค้าไม่สะดวก
นะ
อ่าหนูหนูหนูต้องขอโทษด้วยเนาะอันนี้หนูก็ต้องแจ้งลูกค้าตรงๆต้องตามลูกค้าแจ้ง
อ่าครับสมมติสมมติว่าผมไม่สะดวกนี่คืออะไร ประกันก็จะต่อไปต่อไปแล้วอ่ะแล้ว
ถ้า ในการปิดประกันก็ยังต้องมีการดูแลค่ะ
แล้วผมไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันนะฮะ
ค่ะ
คือถ้าผมต่อไปเนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันประกันก็จะดูแลไปเรื่อยๆเนี่ยแหละฮะ
จ้ะ ตัวประกันมีการดูแลใช่ค่ะ
เขาดูแลในกรณีอะไรบ้างเนี่ยครับประกันเนี่ยนะ
ตัวประกันตัวนี้ดูแลรองรับหนี้สินในตัวบัตรเครดิตค่ะลูกค้า
คำว่าประกันนี่ประกันอะไรประกันสุขภาพประกัน อุบัติเหตุอะไรเงี้ยเหรอฮะหรือยังไงฮะ
หมายถึงว่ายังไงนะคะลูกค้า
คำว่าประกันของคุณเนี่ยมันมันคุ้มครองอะไรครับ
ประกันตัวนี้ดูแลหนูขออนุญาตนะคะประทานโทษด้วยค่ะกรณีเจ้าของบัตรเกิดสูญเสียชีวิตถูกโจรกรรมบัตรถูกนำตัววงเงินบัตรไปใช้งาน
ครับ อ๋อ
ประกันตัวนี้จะเป็นการปิดภาระหนี้สินให้กับลูกค้าโดยอัตโนมัติค่ะ
อืม โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องชำระเบี้ยประกันอะไรมันก็คุ้มครองอัตโนมัตินะฮะ
ใช่ค่ะตัวประกันตัวนี้มีการดูแลสัญญาผูกอัตโนมัติ
อ่าแล้วถ้าอย่างนั้นจะโทรมาหาผมเพื่ออะไรในเมื่อมันคุ้มครองไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
ก็โทรมาสอบถามไหมคะเผื่อลูกค้าสะดวกปิดจบหรือว่าไม่ปิดจบแล้วแต่ลูกค้าจ้ะ
อ๋อถ้าถ้าปิดจบลูกค้าจะได้อะไรครับ
ถ้าปิดจบตัวลูกค้าเองในปีหน้าจะไม่มีประกันตัวนี้เข้าไปดูแลคุ้มครองต่อเนื่อง เพราะว่าปีหน้าและปีต่อๆไปตัวประกันและค่าเบี้ยประกันภัยจะได้มีการอาจจะมีการดูแลคุ้มครองได้เก่ง
อืม เดี๋ยวผมยังไม่
อ่าเอาอย่างนี้ไหมคะลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าลองอ่านเอกสารตอนเปิดใช้งานตัวบัตรเครดิตก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงหนูค่อยประสานงานติดต่อเข้าไปใหม่ดีกว่าค่ะคุณลูกค้า
ได้ครับได้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะโอเคง่ายกว่าเนาะเพราะลูกค้าจะได้เข้าใจด้วยแล้วก็เอ่อเวลาติดต่อแจ้งจะได้ง่ายๆนิดนึงเนาะคุณลูกค้าโอเคถ้านี้งั้นเดี๋ยวติดต่อไปอีกแล้วกันเนาะ
ครับ ได้ครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะโอเคได้ค่ะโอกาสหน้ามีข่าวสารดีๆติดต่อเรียนแจ้งสวัสดีค่ะคุณทัน
ครับ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับว่า โทรมาจากไหนอะไรยังไง แต่ว่าใน ฮูคอเนี่ยขึ้นว่าโฆษณานะแล้วก็เป็นเบอร์นี้ กล้องกับหัวนิดนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่านี่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหมอะไรไหมโทรมาเรื่องประกันผมงงมากเลยนะ ใครเคยเจอแบบนี้รบกวนช่วยเม้นด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามช่องพ่อบ้านอยากสบายแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ